ครับผมเนาะอันนี้แนะนำให้กับพี่ๆที่ว่าจะปลูกไผ่อย่างเงี้ยช่วงบางครั้งเราก็จะเสี่ยงว่าฝนตกหรือไม่ตกถ้าฝนตกก็ไม่มีปัญหานะแต่นะบางครั้งเนี่ยนี่กับเง่าไผ่เนี่ยไผ่สร้างไผ่เนี่ยเนาะที่ผมจะเอาไปปลูกเลยนะ บางครั้งเรารดน้ำอาจจะไม่ทั่วถึงเนี่ยให้เราเอาไปแช่น้ำอย่างนี้ก่อนนะเนี่ย พี่ๆขอดูนะเวลาแช่น้ำนะ ถ้าเรามาทำไม่แช่น้ำอย่างเงี้ยดูดูนะครับเนี่ยได้ขึ้นเลย เนี่ยมันจะแช่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือ ไอ ในภายในดินมันยังยังมีแห้งอยู่อย่างเงี้ยเนาะ เออเราค่อยทำไปอย่างเงี้ยนะ เราอยู่ไม่ได้เยอะก็ได้ครับ บางครั้งลดลดเอาบางครั้งมันอาจจะไม่ค่อยทั่วถึงนะ นี่เดินฟองอากาศมันมันมันหายไปเลย แล้วเสร็จแล้วค่อยๆยกขึ้นอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยนะเดี๋ยวยกขึ้นเดี๋ยวมันก็หลุดเสร็จแล้วก็เอาขึ้นรถเลย นี่กรณีที่เราจะเอาไปปลูกนะ นี่ คือผมจะย้ายผมก็ทำอย่างนี้นะฮะ จุ่มไปเลย น้ำน้อยไปหน่อย อ่าใส่น้ำน้อย อ่า ถ้าเราแช่น้ำไว้ก่อนอย่างเงี้ย เอาถ้าเราเอาน้ำมันนำไปปลูกนะ ฝนไม่ตกสักสิบห้าวันหรือยี่สิบวันก็ไม่ไม่ต้องห่วงครับผม คือเราไม่ไม่ต้องรดน้ำก็ได้อย่างเงี้ยเนาะเสร็จแล้วกรณีที่ว่าเรา ปลูกไผ่แบบที่ว่าฝากเทวดาเลี้ยงนะไม่มีระบบน้ำนะครับ เราก็ค่อยเอาขึ้นรถไป อันนี้ก็รับงานปลูกให้พี่เขาเนาะ ปลูกนี้สักสิบห้าวัน แต่มันหนักนะ อันนี้เวลาใส่เป็นเง่าอย่างเงี้ย ใส่น้ำอะไรเสร็จนี้ประมาณสักสามโลสามโลสี่โลได้ครับ ผมก็จะพับพับไปเรื่อยๆเนาะ ค่อยๆทำอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ดูอีกทีนึง จุ่มไปเลย จุ่มเอาเอาให้ให้น้ำมันทั่วๆเลยนะ มันมันจะไวกว่าที่เราเราลดนิดหนึ่งเอาขึ้นมาเลย จุ่มเสร็จเอาขึ้นรถ เดี๋ยวขับรถไปมันก็แน่นแน่นจะแน่นของเขาเองครับ อืม ดูถุงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ครับเนี่ย เราจะแช่จนมัน ถ้าพี่เขาปลูกน้อยๆนะเนี่ยมันมันก็จะมี ดินมันมันมันครับดินมันค่อยเต็ม อย่างนี้เราเราก็ต้องซ่อมนิดหนึ่งก่อน ถ้าดินไม่แน่นนะ ก่อนที่เราจะนำไปปลูกเราควรจะซ่อมอะไรให้เขาดีๆก่อนครับ เราซ่อม หรือใช้แกบดำนั่นแหละครับเวลาเราเอาเอาไปเราไม่ต้องลองก้นหลุมนะ ถ้าเขาไม่เต็ม บางครั้งมันเราขนภาพการขนส่งอ่ะ มันอาจจะมีหลุดมีลุ่ยบ้างแล้วก็จุ่มไปเลย ปืดฟองอากาศเสี่ยงและโอ้รดน้ำเยอะสบายครับสิบห้าวัน เราก็ขึ้นมาเลย บางครั้งดินมันยุบไปอีกก็เอาขึ้นมาอีก เติมไปอีกหน่อยบางครั้งมันยุบไปมันมันจะมีฟองมันจะเขาเรียกว่ามีฟองไงมันเรากดไม่แน่นอย่างเงี้ย ในการทำถุงดำนะเราก็อัดเข้าไป อัดเข้าไปอีกสักรอบหนึ่งเงี้ยนะ หรือดินก็ได้อะไรก็ได้นะครับ เวลาเรานำนำไปปลูกอ่ะมันมันจะมันจะมีราก มันจะมีแบบมันจะแตกไวเนาะ เออเสร็จแล้วขึ้นรถเลย เอออันนี้อีกอ่าสมมุตินะ จุ่มไปเลยชื่อ ถ้าทำอย่างนี้นี่สักอ่าสิบห้าวันยี่สิบวันอยู่อยู่ได้ครับผมถ้าฝนไม่ตกเลยนะ ถ้าถ้าระบบถ้าเรามีระบบน้ำดีก็ก็ไม่มีปัญหาครับผม อ่าเรียบร้อยแล้วครับการเตรียมน้ำกล้าที่จะไปปลูกเนาะ วิธีปลูกเดี๋ยวไปที่สวนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าปลูกไงเนาะ อันนี้เอาไปแค่วันนี้ปลูกแค่ห้าห้า ห้าร้อยต้น นะครับกล้าไผ่ไผ่ เนี่ยไปเป็นพวกไผ่สร้างไผ่เนาะ เวลาเราปลูกเนี่ยนี่เง่าก็ ก็โตมาเนี่ย อ่าเง่าเท่าเท่าเท่าแขนเลยเทียบกับกิ่งตอนนะ ถ้าเป็นกิ่งตอนมันจะกิ่งตอนอยู่แค่นี้ครับผม อ่า นี่ระหว่างปลูกเง่ากับกิ่งตอน อันนี้กิ่งไผ่สร้างหม่นนะอันนี้เง่าเง่าไผ่สร้างไผ่นะครับ คือถ้าบางครั้งเราเราขุดจากเง่ามาเนี่ยมันก็เหนื่อยหน่อยถ้าเป็นไผ่เล็กเราจะขุดเง่าเอาจะง่าย ถ้าเป็นไผ่พวกอ่าไผ่เล็กๆนี่เราจะตอนกิ่งเอานะ อ่า เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับผมการทำการเตรียมไผ่เนาะ เตรียมไผ่เอาไปปลูกครับผม